สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของเสื่อน้ำมันนะครับผมลูกค้าทราบหรือไม่ว่าเสื่อน้ำมันเก่านะครับที่ปูพื้นปูโต๊ะสามารถขายได้นะครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของเสื่อน้ำมันครับ เสื่อน้ำมันเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเสื่อน้ำมันปูพื้นหรือปูโต๊ะนะครับเสื่อน้ำมันแบบนี้สามารถขายเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับแล้ววิธีการขายก็ง่ายมากครับขอแค่ไม่เปียกน้ำนะครับผมก็สามารถนำมาขายได้เลยครับปกติแล้วนะครับเสื่อน้ำมันเนี่ยจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบสตางค์นะครับจนถึงที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับแล้วแต่ช่วงเวลานะครับลูกค้าอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับการจัดเก็บของนะครับผมขอลูกค้านะครับนัดล่วงหน้านะครับ สองถึงสาม วันทำการนะครับเพื่อที่ให้ผมเนี่ยสามารถจัดคิวรถได้ทันท่วงทีนะครับผมสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ